ในคุกอะเราฝันไหมฝันถึงใครไหมหรือมีความฝันไหนที่เราจำได้บ้าง
ส่วนใหญ่ชอบฝันว่าได้ออกมาข้างนอก ส่วนใหญ่ชอบฝันว่าแบบฝันถึงพ่อถึงแม่อย่างเงี้ย ฝันว่าเราได้ออกมาแล้วนะ ได้ออกมากินข้าวกับพ่อแม่ พ่อแม่เอาข้าวมาให้กินอะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนใหญ่จะเป็นฝันในเชิงนั้น แล้วตื่นมาก็เอ้าอยู่ในคุกนี่นะอะไรเงี้ย แล้วก็นอนต่อ <laughs> ตอนแรกเลยอะที่เดินเข้าไปอะ เราก็มองบรรยากาศรอบๆมัน มันก็ต่างจากในหัวที่เราคิดเหมือนกัน เพราะว่าที่เราเคยดูหนังอะเนาะกับความเป็นจริงอะมันก็ค่อนข้างต่างกัน คุกมันเหมือนโรงเรียนประจำเลย แล้วก็โอ้มันเป็นแบบนี้เหรอวะอะไรเงี้ย มีพี่คดีอื่นนะคะมาพร้อมกันก็เขาก็ซักประวัติอย่างนู้นนี้ไป แล้วเราก็ขึ้นพร้อมกับพี่คนนั้น แล้วเขาก็ถามเราว่ามาคดีอะไร หนูก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งสอง เขาก็หนึ่งหนึ่งสองคืออะไร <laughs> หนูก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าแบบเออมันเกิดแบบนี้แบบนี้เราไปทำแบบนี้ก็เลยก็เราก็โดนอันนี้มา เขาก็เขาก็ฟังแล้วก็เหมือนรู้สึก รู้สึกไปกับเราแบบเออมันไม่ยุติธรรมเลยเนาะอะไรเงี้ย แล้วพอนอนไปปุ๊บก็ตื่นมา มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดิ่งไปหมด มันเคว้งมาก แล้วหนูรู้สึกว่าใจมันโหวง โหวงมาก หนูก็หนูไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร เพราะหนูไม่เคยเป็น มันโหวงแปลกๆ แล้วมันกลายเป็นว่ารู้สึกดิ่งไปหมด มันมันรู้สึกเหงา มันรู้สึกแบบแย่มาก พอเราตื่นขึ้นมาแล้วพอเราได้คุยกับแบบผู้ต้องขังห้องเดียวกันเงี้ย มันรู้สึกโอเคขึ้น แต่พอนอนปุ๊บอะ ตื่นมามันดิ่งเหมือนเดิม มันก็เลยไม่กล้านอน ทั้งๆที่การนอนอะเป็นการที่ทำให้เวลามันผ่านไปเร็วมาก สำหรับการอยู่ข้างในนั้น แต่มันทำให้หนูไม่กล้านอน เพราะพอนอนแล้วมันตื่นมาแล้วมันดิ่ง ด้วยความที่มันโหวงตรงแบบตรงอกหน้าอกมาก หนูก็เลยนั่งทุบหน้าอกตัวเองอะนั่งทุบปึ๊ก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 อยู่อย่างเงี้ย เพราะไม่รู้จะทำยังไงมันโหวงแบบมาก แล้วหนูก็นั่งทุบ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  แล้ววันพฤหัสเนี่ยก็มีทนายมาเยี่ยม วันนั้นก็น้ำตาแตกกับทนายเหมือนกัน พอวันวันศุกร์ก็มี conference คุยแบบผ่านจอกับศาลนะคะ อืม แล้วก็เสาร์อาทิตย์ทนายมาเยี่ยมไม่ได้ แล้ววันจันทร์ วันจันทร์โอเคทนายมาเยี่ยมได้แล้ว วันธรรมดา แล้วพอวันจันทร์เราก็รอรอทนายมา กลายเป็นว่าวันนั้นทนายไม่มา แล้วแทนที่ เราจะเข้าใจว่าทนายไม่ได้มาเยี่ยมนะ แต่เราเราหลอกตัวเองว่าสงสัยทนายไม่มาเพราะเราจะได้ออกแน่เลย หนูก็หลอกตัวเองไปเรื่อยว่า เอ๊ะ หรือเราจะได้ออกวะ หรือเราได้ประกัน ทนายก็เลยไม่มาเยี่ยม แล้วพอมันเริ่มแบบห้าโมงเย็น หกโมงเย็น ทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม แล้วก็โอเคไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ทนายไม่มาเยี่ยมเฉยๆ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ออก แล้วคืนนั้นเป็นคืนที่แย่ที่สุด คือน้ำตามันก็ไหลบ่อยเหมือนกันนะไม่ว่าจะนั่งจะนอน แล้วหนูก็ แบบลุกขึ้นมาแล้วพูดกับผู้ต้องขังคนอื่น คือเขาก็ยังไม่นอนแล้วเขาก็นอนไม่หลับ หนูก็พูดกับเขาว่า หนูทำอะไรผิดหรออะไรเงี้ย หนูรู้ว่าคำที่หนูพูดออกมา หนูไม่ได้พูดกับเขานะ หนูอยากถามคนที่เอาหนูเข้ามา หนูอยากรู้ว่าหนูทำอะไรผิดหรอ ทำไมถึงต้องเอามา ในเมื่อ ในเมื่อสิ่งที่หนูทำมันก็คือ มันมีเหตุมีผลอะ โอ้นะโอ้นะ โอ้โอ้ <laughs> โอ้ ไม่ต้องร้องไห้หรอก
ไม่ไปนะ
ไปไหน
ไม่ไปด้วยนะ
ไม่ไปจะอ๋อ <laughs> ไม่ไปด้วยไม่เป็นไร
แต่ทำใจไม่ได้
ก็เดี๋ยวไว้กลับมา
กลับมาจริงเหรอ
มั้ง <laughs> กลับมามั้ง
กลับมาแบบไหน
เราหวังผล แค่ไหนหรือว่า
อืมจริงๆหนูต้องพูดตามตรงว่าที่หนูคุยกับเพื่อนไว้ก็คือแผนนี้เนี่ย มีอยู่สองทางคือถ้าไม่สำเร็จก็ตาย <laughs> แต่คิดว่า คงรอดแหละ คิดในทางที่ดีว่าคงรอดคง คงได้ออกมา จะพยายาม ออกมาให้ได้แล้วก็ ถ้ามันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็สู้กันต่อไปอยู่แล้ว คงไม่เป็น action สุดท้ายถ้า ถ้าถ้าที่วางไว้มันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จริงๆไม่ไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าถ้าถ้ากลัวจริงๆเราคงไม่กล้าไปถอนประกันตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราแสดงให้ให้มันเห็นด้วยว่าเราไม่กลัวเพราะว่า เขา เขาคงอยากจะเอาคนที่ กล้าเนี่ยไปติดคุกเพราะว่าเขาเขาต้องการที่จะให้กลัวแต่มันเป็น อีกการแสดงออกหนึ่งด้วยที่ถึงอยากจะทำให้เขาเห็นว่า เราไม่ได้กลัวนะและไม่ไม่ไม่เคยกลัวเลย ต่อให้จะทำยังไงก็ <laughs> ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีทางไหนก็สุดท้ายแล้วเราเราไม่กลัวหรอก ศาลอย่าดูถูกอุดมการณ์ของพวกเราและอย่าคิดว่า พวกเรากลัว และอย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าแลกชีวิตและอิสรภาพ กับการต่อสู้หรืออุดมการณ์ เลือดต้องแลกมาด้วยเลือดค่ะ
นะครับ